สวัสดีครับพบกับ channel Nikky TV ในเกม FM Mobile สองพันยี่สิบสาม นะครับผมไม่ได้เจอกันนานครับวันนี้ผมมาเล่นทีม เจ้าปืนใหญ่ Arsenal ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สี่คะแนนครับแล้วมาดูตารางแข่งขันครับโอ้โหเจอแมนซิตี้นะนัดนี้เลยนะ เหลืออีกห้าแมตช์ฮะมาลุ้นกันครับว่า Arsenal จะสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลแรกได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจบคลิปจะให้ดูแผนนะครับนี่ครับคร่าวๆนะครับ มี HARRY KANE นะซื้อมานะ ผมเซฟไปฮะโหลด selection นะ ไปฮะ HARRY KANE ซาก้า เคซุสฮะให้ดูสถิติก่อนนะลงสี่สิบ ยิงยี่สิบเอ็ดแอสซิสต์หกนะฮะ HARRY KANE นะ ลงสี่สิบยิงยี่สิบแปดแอสซิสต์หกเช่นกันครับไป เฮ้ยโอ้โหโอเดกาดเจ็บเอ้ยปาเตเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่ง ผมเล่นไปน่าจะเดือนที่แล้ว <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ่อสมิธเด็กอยู่ โอ้ตายแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไป โจจินโญ่ โจจินโญ่คู่นี้กันฮะ ไปฮะ มี HARRY KANE ครับเป็น deep lying ฮะ deep lying forward อาร์เซนอลได้ขี่ครับเจอแมนซิตี้ครับสดๆเลยนะครับ ห้านัดสุดท้ายครับไม่เซฟไม่อะไรทั้งนั้นมาลุ้นกันว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าฮะ ขอบอลอยู่แล้วโดนแมนซิตี้ตัดฮะฮูเลียนวาเลสยิงหืมเซฟไม่ได้ฮะอารอนแรมสเดล อารอนแรมสเดลนาทีที่สิบฮะแมนซิตี้ยังบุกอยู่นะ โอ้โหฮูเลียนวาเลสยิงก็ติดแรมสเดลอีกครับ เคลียร์ออกมาฮะนาทีที่สิบเจ็ดฮะ แล้วยิงฝั่งละสองครับแต่แมนซียิงตรงกรอบสอง อาร์เซนอลบุกบ้างอื้อหือ เป็นทอสซาฮะ โอ้โหโอกาสทองมากอาร์เซนอลบุกอยู่ครับทอสซา HARRY KANE ติด เอโรนี่ชาก้าฮะจบครึ่งแรกฮะ ก็ยังเสมอกันอยู่ฮะ ต่อเนื่องครับ แมนซีได้เขี่ยนะครึ่งหลัง แมนเอา เอาเราตัดฮะโอ้โหเป็นฮูเลียนอวาเลสฮะใครไปทำเสีย ซินยังโก้เปล่า โอ้ไม่ใช่ครับเซนเตอร์เราเบอร์สิบสองครับ โอ้ผมต้องปรับแผนแป๊บเลยฮะ โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ โหที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วด้วยฮะ Arsenal ยังบุกอยู่เอาสิ HARRY KANE เสมอฮะเสมอไม่ได้เกียรตินะครับเพราะเรานำอยู่สี่แต้มนะครับ โหเบอร์สิบสองฮะซาลิบาเหรอ โหเหนื่อยฮะซาลิบาโอ้โหเสีย เรตติ้งห้าเลยฮะ เบนไว้เราเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยมันเหลืออีกหลายแมตช์ แป๊บหนึ่งนะฮะเป็นชาก้าครับชาก้าเอเลนี่ฮะเอมิลสมิธโลครับแต่ทอสซา จะเป็นคิวสุดแทน HARRY KANE นะฮะ HARRY KANE นี้แทบจะไม่เจ็บเลยนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนตัวนาทีที่ หกสิบเจ็ดสิบ ตลอดทุกแมตช์นะครับ เป็นเคล็ดลับนะ ที่เก้าสิบฮะจะได้ประตูไหมเอ้าโอ้โหเอมิลสมิธโลเพื่อนๆล้ำหน้า โอ้โห ถ้าชนะแมนซีนี่แทบจะการันตีแชมป์ฮะเพราะว่าเหลืออีกสี่แมตช์โอเคฮะจบเกมไปเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ Arsenal กับแมนซิตี้ฮะ มาโอ้โหฮาแลนด์ครับดูดูพลังฮาแลนด์โอ้โหยิงสามสามลูกตอนสโมไม่ต้องพูดถึงนะครับ โอเคนำสี่แต้มอยู่ฮะไปครับต่อเนื่องแชมเปี้ยนลีกตกแล้วอะไรตกแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดนะ มาลุ้นเป็นพร้อมกันเลยนะครับว่า เราจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าครับในรอบละยี่สิบสามสิบปีนะครับสำหรับ Arsenal เนี่ย อืมไม่ถึงดิโอ้โหผมก็พูดเวอร์ไป น่าจะเป็นยุคไร้พ่ายของอาร์เซนเวนเกอร์ครับ ชาก้ากลางรับฮะเอเลนี่ฮะ มาร์ติเนลลี่ เอมิลสมิธโลอยู่ไหนเนี่ยเปเป้ฮะ ผมดึงเปเป้กลับมานะครับน่าจะ โดนยืมตัวไป สามสี่ไป ไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับ นัดที่สามสิบ สามสิบเท่าไหร่วะ สามสิบห้าครับ Arsenal ได้เคลียร์ Arsenal นับจอร์จินโญ่ ผมเยซูเปิดมา HARRY KAN ฮะ โอ้โห Arsenal ยังบุกอยู่ เปิดมา HARRY KAN ติด โอ้โห เอาละฮะเป็นฝั่งบูแฮมตันบ้างฮะ เซฟได้ฮะ เซฟได้โทมัสซีเปิด Arsenal ในบุกอยู่อเมริกา HARRY KAN ชิงกับชิงกับจอร์จินโญ่ฮะแล้วก็เป็น HARRY KAN ครับจบสกอร์ได้ฮะ ยิงลูกที่สามสิบ ไปฮะโอ้โห HARRY KAN คนจริงแล้วก็บุกต่อฮะโทมัสซีขึ้นมา ยิงไกลออกจอร์จินโญ่ ที่สี่สิบฮะ ขนาดนี้คว้าแชมป์ก็ โอ้ HARRY KAN ฮะ เป็น work rate drop นะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ วิ่งน้อยลงฮะ ขยันนะความขยันป่ะ work rate เป็นบูทำตันครับเนโต้ โอ้โห คอนเนอร์ ทีที่หกสิบแล้วครับผมจะเปลี่ยน แกรเบรียลเคซุสลงมาครับ นี่ครับเปลี่ยนอย่างนี้ตลอดนะครับ HARRY KANE จะได้เล่นสม่ำเสมอจะได้ไม่เจ็บครับเพราะเป็นนักเตะตัวสำคัญนะผมซื้อตัวเดียวนะครับซื้อ HARRY KANE มาตัวเดียวเอ้า วิสมิโลโหสวนกลับฮะแต่ไม่ได้ประตูฮะคอนเนอร์มาติดอีกเป็นคอนเนอร์อีกครั้งหนึ่งโอเดการ์ด ยิง บุกกระหน่ำเป็นปืนกลแล้วเพื่อนๆที่แปดสิบเอ็ดฮะบูทำตันบุกมาบ้าง เฮ้ย แลฟเดลขึ้นมาที่แปดสิบห้าครับ Arsenal นะ ยิงสิบสองต้องกรอบหกฮะแล้วก็บุกต่อเนื่องครับชินโก้เอตกายิงติด ติดทีที่เก้าสิบฮะ ใกล้เป็นความจริงฮะ ทดเจ็บฮะ Arsenal บุกอยู่เอมิสมิโลเปิดบ้านยิงไกล ออกไปฮะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาอัดเกมนะครับช่วงนี้ก็ ทำงานครับแต่ว่าว่างๆแล้วครับช่วงนี้ก็เลยได้กลับมาเล่นนะจบเกมฮะชนะไปครับหนึ่งต่อศูนย์ครับจากประตูของ HARRY KANE ครับยิงสิบสี่ตรงกรอบหกนะเป็นประตูหนึ่งลูกนะ โอ้ เอาละฮะหลังจากที่ชนะบูฟแชมป์ตันไปนะฮะ ใกล้เถลิงบัลลังก์แชมป์ขึ้นไปทุกทีนะครับนำถึงกี่แต้มมาเนี่ยห้าเจ็ดแต้มฮะ แต่แมนซีแข่งน้อยกว่านัดหนึ่งไป ไปดูแมนซีกันนะเอาแมนซีชนะเหมือนกัน ให้มันเสมอสักหน่อยนะ เจอลีดฮะไอ้คริสตัลพาเลซฮะ โอ้ยอันดับที่สิบเจ็ดด้วยบัวติดคอเปล่า ปาเต้ ปาเต้ไปสำรองกัน ไปฮะ นัดที่สามสิบหกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกมาดูกันว่า Arsenal จะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือไม่ฮะคริสตัลพาเลซเป็นฝั่งได้เขี่ยนะ ติชาก้าออกไปมิเชล สนในบุกโอกาสชินโก้เปิดมาให้เคนแย่งได้แล้วก็ ไม่เป็นประตูอะ ชาก้า ออกอ่ะทียี่สิบสามฮะ Arsenal ยิงไปหนึ่งครั้งฮะคริสตัลพาเลซยิงไปสองครั้ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับโอ้โหตอนนี้มาลุ้นกันว่า Arsenal จะสามารถคว้าแชมป์ฤดูกาลแรกได้หรือเปล่าครับ อ่าโดนฟรีคิกฮะนอกกรอบเขตโทษฮะ ติดฮะคอนเนอร์ ซาฮา เล่นลูกสูตร ซาฮายที่ ดูคูเล่ โอ้ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ฮะต้องยิงนะฮะ โอ้โห เปลี่ยนออกเลยฮะชาก้าไม่รู้โมโหใครฮะปาเต้ฮะ มาฮะครึ่งหลังฮะโทมิสึ เปิดแล้วผมติดแล้วลูกคอนเนอร์ฮะ ลุ้นเหมือนกันนะผมลุ้นเหมือนกันนะผมบอกเลยเอ้าตัวสวน ซินเชนโก้ เอ็ดว่า ตัดไปฮะ Arsenal เป็นรองนะฮะตอนนี้แต่ไม่เป็นไรให้ไม่เสียประตูฮะ เสมอได้อยู่นะทีห้าสิบสามฮะ ทีหกสิบต้องเปลี่ยนกับบิเคซุสออกมานะ เอาละฮะเกมสูสีจัดฮะ Arsenal ขึงอยู่ปาเตชาก้าเรียบร้อยฮะนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากบุคโยชาก้า ซาก้า เปลี่ยนฮะเปลี่ยนเป็นกาเบรียลเคซุสฮะ ชาก้าเล่นอยู่เป็นเอมิลปาริเตนเออเป็นมาร์ติเนลลี่ดีกว่า โอเคฮะไปฮะ นาทีหกสิบเอ็ดนะฮะ HARRY KANE ออกแล้วก็กาเบรียลเคซุสลงมาครับนาทีเจ็ดสิบห้าซินเชนโก้เปิดมาอื้อหือเป็นกาเบรียลเคซุสฮะแต่ไม่เข้าฮะ โบเดการ์ดอีกทีสิเอาเอาเอาโอ้โห กาเบรียลบาโบซ่าแล้วกลายเป็นอืเพื่อน อะไรอ่ะ ผมต้องไปดูลูกสูตรเตะมุมหมดแล้วเนี่ยทำไมมันทิ้งกองหลังไว้ตัวเดียวเนี่ยทดเจ็บไปอีกฮะ โอ้โหเพื่อนจะชนะอยู่แล้วฮะ กลายเป็นเสมอฮะแล้วแมนซีก็น่าจะตามเราอยู่สองแต่เอ้าฟรีคิกเข้าฮะโอเดการ์ด เอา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 ดิ อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ เออเออ เออเออเคลียร์โอ้โหจบเกมมาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะคริสตัลพาเลซฮะได้ประตูชัยจาก โอเดการ์ดฮะฟรีคิกฮะ ยิงหกตรงกรอบสี่เป็นประตูสองนะฮะ เรามาลุ้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะเอ้าแมนซิตี้แพ้ครับแพ้ลีด แพ้ลีดฮะเฉยเลยฮะแชมป์สิครับอย่างนี้โอ้โหเพื่อนบล้าไปแล้วแคปฮะ โอ้โห ไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะครับถ้าอย่างนี้ เหลืออีกสองนัดฮะ เดี๋ยว ผมเอ่อพักร้อนไปเลยแล้วกันเจอบอลหมัดฮะโอ้ ก็ยังชนะอยู่ฮะเป็นประตูจาก HARRY KANE นะ ยิงสี่สิบสี่ เอ้ยลงสี่สิบสี่ยิงสามสิบสองอะ เถลิงบัลลังก์แชมป์ฮะครั้งแรกนะครับ โปรโมทฮะ ตรงนั้นปล่อยหมดไป แล้วสุดท้ายครับเจอเชลซีฮะโอ้โหดีนะได้แชมป์ก่อนถ้ามาลุ้นนะสุดท้ายนี่ตึงจัดเลย ไปฮะพักร้อนครับผมอย่าไปรอ ชนะอีกฮะ ได้ประตูจากเทียนี่แล้วก็ HARRY KANE นะสรุปครับฤดูกาลนี้ฮะ HARRY KANE ลง สี่สิบห้า ยิง สามสิบสาม แอสซิสต์เจ็ดนะครับแล้วก็ เอ่อแต้มฮะ ชนะ ยี่สิบเจ็ดสมบูแพ้แค่หนึ่งฮะยิง เจ็ดสิบห้า ลูกฮะเป็นรองแค่ แมนซีนะเสียประตูน้อยที่สุดฮะอ่ะมาดูแผนกันนะฮะ นี่ฮะ General Place นะฮะ สี่ หนึ่ง สอง อะไรวะเนี่ย สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง กองหน้าเป็น Deep Lying Forward นะฮะ แล้วก็ Inside Forward นะสองฝั่ง เป็น กลางสองตัวเป็น Advanced Playmaker ฮะแล้วตัวสุดท้ายเป็น Ball Winning Midfielder นะครับต้องมีกลางรับนะครับจะเสียประตูน้อยมากครับแนะนำครับไปเล่นเลยครับซ้ายขวาเป็น Full Back ฮะอย่าเล่น Wing Back นะ เซนเตอร์ทั้งคู่เป็น Ball Playing Defender นะครับมาดู shape กันบ้างฮะเป็น Attacking Balance Fast แล้วก็ Expressive นะฮะ Defense ฮะเป็น Balance All Over Normal แล้วก็ Offside Trap No ฮะ ถ่วงเวลา No ฮะ Attack ครับ Run at Defense ครับเลี้ยงจี้นะฮะ Passing Style เป็น short นะฮะเล่นสั้นนะครับ Passing Focus เป็นผสมนะฮะแล้วก็การเล่นของโกก็เป็นสั้นนะครับ Set Piece นะ มาดูกันฮะ ไม่ได้เซตอะไรเลยฮะ หรือว่ามันเอ๋อก็ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้นี่โอ้เพื่อนๆอย่าไปดูนะ ช่างมัน โอเคฮะแผนก็ตามนี้ครับ Arsenal เล่นแผนนี้ซื้อ HARRY KAN หรือหน้าเป้าคมๆฮะมาสำรองเคซุสสามารถได้แชมป์ได้ครับ confirm ไปแล้วฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พบกันคลิปหน้า